เห็นโตอยู่ปะ ก่นกินูนครับ ได้เยอะแล้วนะ น่าจะได้ 100 แล้วล่ะ รวมกัน แต่ว่าเป็นฮูอยู่ ฮูอยู่บ่ ไป เราหาต่อ
นี่ดิ
ก่น ก่น ก่นออกไกลๆ บ่ มันจั่งบ่ ฮูมันจั่งบ่เหี่ย หึ
เอ้า จับ
สองตัว
ตัวนี้
เออ เอาเข้าไปหยัง หาอีกดู มันสิมีหมู่อยู่ดอก มันซ้อนอยู่เด้ บางฮู บางฮูก็ได้สี่ บางฮูก็ได้ห้า โดนๆ จั่งมาทีหนึ่ง บางรูก็หนึ่ง บางรูก็สอง มันสิซ้อนลงไปทางหลุมส่วนมาก ควัดลงดู ของเฮาสาว โอเค ไปต่อ